โอเคครับผมสวัสดีครับผมภูFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft สอนสร้างบ้านอีกเช่นเคยผมนะก็ไม่ได้ทำคลิปอ่าสอนสร้างตั้งนานนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยเพราะว่าติดงานนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับจะเริ่มลงคลิปแล้วนะครับผมก็จะลงทุกเสาร์อาทิตย์แหละนะครับจนกว่าก็แต่ถ้าปิดเทอมก็จะ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันครับก็วันนี้ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับไอ้เรื่องไอ้ ลงวันลงคลิปนะแต่วันนี้ครับเราก็จะมาสอนสร้างบ้านข้างหลังเลยบ้านโมเดิร์นนะครับผมก็มีคนขอมานะครับก็เป็นน้องคนหนึ่งแหละนะครับขอมาอยาก อ่าให้ผมสร้างบ้านโมเดิร์นก็มาวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านโมเดิร์นกันนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยครับ โอเคนะผมนะก็ความกว้างของบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมาก นะครับผมก็แบบขนาดกลางๆนะอ่า ก่อนที่เราจะไปสร้างนะครับเรามาดูของที่เตรียมก่อนนะครับก็จะมีบล็อก ควอตอ่าแบบ smooth นะครับแล้วก็บันได smooth quartz นะครับ slab smooth quartz นะครับผมแล้วก็ อ่าบล็อกหญ้านะครับแล้วก็ถังน้ำ บล็อกไม้แปรรูปนะครับแล้วก็บล็อกอ่าคอนกรีตสีเทาเข้มนะครับแล้วก็กระจกสองสีนะครับหรือจะเอาสีอื่นก็ได้นะครับกระจกอ่าเจ้าสีชมพูงี้ <laughs> สีชมพูก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเลยดีกว่าก่อนอื่นให้วาง slab ตรงนี้ครับอ่าไปทางโน้นครับยาวแปดบล็อกครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าแปดนะครับ เป็นหนึ่งนะหนึ่งสอง โอเคก็อ่าเดี๋ยว เสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับอาจจะพูดเบาหน่อยนะขออภัยด้วยแล้วก็วางบล็อกครับผมวางบล็อกแบบบล็อกเต็มๆนะไม่ใช่บล็อก slab แล้วก็วางไปเลยยาวไปอ่าลืมนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบบล็อกนะครับผมอ่าแล้วก็ มาตรงนี้ต่อครับอย่าเพิ่งไปสนใจพวกนั้นนะอ่าเดี๋ยวเรามาตรงนี้ต่อเลยครับก็มาวาง slab ต่อครับวางไปแปดบล็อกนะครับแปดบล็อกก็นับตั้งแต่ตรงนี้นะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมแล้วก็เว้นสองนะเว้นสองก็ เราจะเอาบล็อกไม้วางไว้นะครับแล้วก็ ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็ยาวไปอีกห้านะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็วางบล็อก อ่าบล็อกควอตนะครับไปยาวๆเลยนะครับ อ่าให้มันตรงกับตรงนู้นนะครับโอเคก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมนะต่อไปก็เราจะวางสแลบตรงนี้ครับอ่าวางไปปึ๊บปึ๊บ ให้มันตรงกับตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะวางบล็อกหญ้าไปเลยนะครับ นี่ แบบนี้ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะวางบล็อกอ่า smooth quartz อีกทีตรงนี้นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราตรงนี้แล้วก็วางไปอีกครับนี่แบบนี้ แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราปล่อยตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะครับผมต่อไปครับเราก็จะวางบล็อกอ่าบล็อก gray ตรงนี้ครับเดี๋ยวขออ่าตรงนี้ผมวางผิดทุบเอาก่อนนะครับแล้วก็วางบล็อก อ่าบล็อก gray สีเทาไปแล้วก็วางบล็อกหญ้าตรงนี้เพิ่มครับ อ่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็วางบล็อกคอตรงนี้เพิ่มครับอ่าแล้วก็เราก็จะปิดอ่าด้านนี้ครับ วางสูงความสูงสี่บล็อกครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็ปิดไปให้หมดเลยนะครับไม่ต้องมีกระจกนะตรงนี้หรือจะมีก็ได้ใครจะทำให้มีก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะ อ่ะโอเคพอถึงตรงนี้แล้วนะครับผมนะก็มาด้านนี้ต่อครับด้านนี้ก็ปิดไปเหมือนกันนะครับปิดไปเลยนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็ปิดไปแล้ว โอเคพอถึงณจุดตรงนี้ครับแล้วก็จะวางแบบนี้ นี่แล้วก็อ่าเดี๋ยวไปทำข้างหลังกันก่อนครับอ่าเดี๋ยวมันจะงงครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวทำข้างหลังก่อนก็แต่ว่าตรงนี้ก็ปิดไปหมดเลยครับนี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปิดด้วยครับ ส่วนบล็อกเกตรงนี้ครับแล้วก็วางปิดขอบขอบไปครับแล้วก็จะเหลือกระจกตรงกลางครับแล้วก็วางกระจกไปเลยนะครับนี่วางไปให้หมดเลยปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผมนี่หลังจากนั้นครับแล้วก็วางบล็อกตรงนี้ครับยาวมาเลยครับนี่วางยาวมาให้มันสุดตรงนี้ครับแล้วก็เราก็วางแบบนี้ไปแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นก็ปิดหลังคาให้หมดเลยก็ได้ครับปิด ปิดให้หมดเลยนะครับปิดให้หมดเลย โอเคนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาทำสระว่ายน้ำกันก่อนครับสระว่ายน้ำนี่เราจะเอาเป็นอ่าสามบล็อกนะครับอ่าแล้วก็ขุดไปเลยครับขุดขุดไปเลย อ่ายาวจนมาถึงประมาณตรง ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เราก็วางไป นี่ปิดไปปิดไป ประมาณนี้นะครับสระว่ายน้ำก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาขุดสระว่ายน้ำประมาณสองบล็อกละกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ เออ ก็นั่นแหละคนไม่ได้อัดคลิปนานก็เป็นเงี้ย <laughs> พูดติดๆขัดๆนะครับ แถมเป็นหวัดด้วยไหนวะเนี่ย เฮ้ยฝนตกด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อ่าขุดลงไปสามบล็อกครับ โอเคแล้วก็ข้างล่างก็วางเป็นพื้นนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ เปลี่ยนด้วยนะครับอย่าลืมเปลี่ยนด้วย มันไม่สวยมันไม่สวย โอ้เป็นบล็อกหญ้าเร็วจัด โอเคจากนั้นเราก็วางน้ำไปเลยครับนี่วางวางข้างล่างก่อนนะอย่าเพิ่งวางข้างบนนะครับ โอเคแล้วก็หลังจากนั้นก็วางข้างบนไปเลย นี่อย่างนี้อย่างนี้ อุ้ย <laughs> วางผิด เออ โอเค เยี่ยมแบบนี้นะครับผมนะต่อไปเราก็วางบล็อกไม้อ่า บล็อกวางบล็อกไม้ตั้งแต่บล็อกตรงนี้ครับขุด เออคือ คือวางไปทางบ้านเลย <laughs> คือเราต้องขุดดินทางบ้านนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับก็บล็อกไม้ก็วางพื้นหมดแล้วนะครับต่อไปเราจะวางบล็อกอ่าตรงนี้ครับ นี่วางปิดไปนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ด้วยนะครับปิดไปเลย ปึ๊บ แบบนี้นะครับอ่าต่อไปเราก็จะวางอ่าเออวางวางมาอีกครับนี่วางวางวางมาอีก นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะอุ๊ย <laughs> กดผิด โอ้เป็นหวัดอ่าแล้วก็จะวางนี่ครับ แบบนี้ วางบล็อกอ่าบล็อกสีเกตสีเทานะครับเออวางบล็อกคอนกรีตสีเทานะครับให้เป็นประตูอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ อาจจะ วางบล็อกเกตไปเลยนะครับ นี่วางไปเลยผมก็หลงลงลืมๆเนาะ <laughs> เออไม่ได้อัดนานก็อย่างนี้แหละนะครับพูดติดขัดนะครับ โอเคแล้วก็วางแบบนี้ครับ ปึ๊บอ่าแล้วจากนั้นก็วางกระจกไปเลยแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะวางยากๆหน่อยกระจกอะ โอเค จะมาเป็นประมาณนี้นะครับ กระจก อ่า เดี๋ยวตรงประตูไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำอ่าข้างนอกครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นบล็อกหญ้าแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับ เออ ต่อจากนั้นครับ เราก็จะวางอ่าบล็อก อ่าบล็อกเกรย์อีกครั้งหนึ่งครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นแวบหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางไปหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ ไม่ต้องวาง อะไรทั้งสิ้นนะ แล้วพื้นตรงนี้ครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น อ่า ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ หรือว่าใครจะเปลี่ยนก็ได้ครับ เป็นบล็อกเกรย์นะครับ ก็ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกัน อ่า วางกระจกไปนะครับ โอเค เหลือตรงนี้ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าผมจะกลับมาอัดคลิปแล้วนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ เออ แบบเกมที่แบบนอกเหนือจาก Minecraft หรือว่าจะเอาแบบแมป Minecraft สร้างมาให้ผมเล่นก็ได้นะครับ เออ โอเค เรียบร้อย สำหรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะวาง อ่า บันไดนะครับ บันไดคือผมจะวางตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะวางตรงนี้เลย ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ปิด อ่า ไม่ใช่ปิดดิ วางบันไดกับหัว แบบนี้นะครับ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าใครจะวางสแลบเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นแบบสวยอีกแบบนะ แต่ว่าผมจะปล่อยให้โล่งๆไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อย หรือว่าใครจะวางแบบนี้นะครับ วางมันตรงนี้แล้วก็ อ่า ให้บันไดอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับโอเคครับผมนะ เดี๋ยวเรามาทำชั้นสองกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอทำชั้นสองขอผมขออ่าวางประตูก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นประตูนี้แล้วกันนะครับ เพราะมันสวยแล้วก็วางไฟไว้ เออ เพื่อให้มันสว่างนะครับ อ่า วางตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ให้มันสว่างหน่อยนะครับ เออ มันมืดนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำชั้นสองกันดีกว่านะครับ ชั้นสองนี่เดี๋ยวเราจะ วางตั้งแต่ตรงนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาวางกันก่อนนะ ตรงนี้เราจะวาง ขึ้นไปสี่บล็อก แบบนี้ครับ แล้วก็วางปิดไปถึงนู่นเลยนะครับ ปิดไปถึงข้างหน้า อ่า อ่าทำไมมันแหลกๆเนาะ อ่า แล้วก็เราจะเว้นตรงนี้ไว้สี่บล็อกนะครับ เออ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วจากนั้นก็เราก็จะวาง อ่า ตรงนี้ไปยาวไปเลยครับ ยาวไปแปดบล็อกนะครับ ก็นับจากตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อ่า แล้วก็วางปิดไปเลย ไม่ต้องมีกระจกนะครับ ปิดไปให้หมดเลย เอ๊ะ ทำไมมันแหลกๆ <laughs> มันเริ่มแหลกขึ้นเรื่อยๆนะ เออ สงสัย เป็นเพราะ shader ด้วย แล้วก็ อ่า เวอร์ชันด้วยนะครับ เออ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์ผมก็ได้ เออ แล้วก็นะครับ เราก็จะวาง อ่า ปิดตรงนี้ไปนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ปิด ให้ทำให้เหมือนข้างล่างอ่ะ เนี่ย เนี่ยทำให้เหมือนข้างล่างตรงเนี้ยนะนะครับ เนี่ยทำให้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะวางอ่าปิดตรงนี้ไปอีก นี่ เหลือตรงนี้ไว้นะครับ เหลือตรงนี้ไว้นะครับ สามบล็อก ประมาณสามบล็อก หรือสองก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วตรงนี้ครับเราก็จะวางอ่า บล็อก เกรนะครับ บล็อกสีเทานี่แหละ คอนกรีตนะครับ วางปิดแบบนี้ไปนะครับ ปึ๊บ อ่า เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เราก็จะทุบออก มาเป็นบล็อกสีขาวอย่างนี้ครับ เพื่อจะได้ปิดหลังคา อ่า หลังคาเราก็จะดูโล่งๆนะ ไม่มีสีอะไรมาปนนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็จะ วางอันนี้ออกมาอีกสองบล็อก อ่า มันก็จะตรงกับกับตรงนั้นพอดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับข้างในตรงนี้เราก็จะวาง อ่า ตรงนี้อีกนะครับ นี่ วางข้างใน อาจจะแคบๆนะตรงนี้ เออ อาจจะแคบๆแค่ชั้นสองนะครับ เออ แล้วก็วางประตู แบบนี้ครับ นี่ วางไปเลย นี่ อย่างนี้ครับ อ่า ก็เปิดไว้ เปิดไว้ เออ จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ต่อไปเราก็จะทำแบบเป็นระเบียงนะ เออ วางกระจกสีดำไปเลยครับ ปึ๊บ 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 จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็เอาสแลบ แบบนี้ เออ ยาวมาถึงตรงบล็อกกระจกตรงนี้ก็พอนะครับ ไม่ใช่บล็อกกระจกดีกระจกแผ่นเออ พูดติดติดขัดขัดอีกแล้ว โอ้ ไม่ได้อัดนาน ขออภัยด้วยนะ โอเค ต่อไปครับเราก็จะวางบล็อกปิดหลังคาไปให้หมดเลยครับ อ่า ปิดจนถึงตรง ตรงบล็อกนี้นะครับ โอเค บล็อกนี้แล้วก็ ปิดให้ไปหมดเลย ปิดไปหมดเลย เย่หมดเลย เย่ วางกันยาวๆ เยี่ยม จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะวางสแลบ มาอีก นี่จะได้เป็นหลังคาแบบนี้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทุบอันนี้ออก แล้วก็นี้ด้วย เพราะเราวางผิดนะครับ นี่จะได้แบบนี้แล้วนะครับ อ่า เริ่มเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะวางบล็อก เอ้ยไม่ใช่บล็อกดิกระจกแผ่นสีดำอีกนะครับ นี่วางไว้ตรงนี้ เป็นแบบระเบียงแบบรั้วกั้นไว้นะครับ ไม่ให้ตก เออ เอาวางผิด เฮ้ย แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะติดตรงนี้พอดีนะครับผม อ่า โอเค เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ อ่า บ้านนี้ครับ เหลือแค่ตกแต่งอีกนิดนึงนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูของต่อไปกันเลยครับ มาของต่อไปก็จะมีตามด้านล่างนี้เลยครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเราจะตกแต่งภายนอกก่อน ตกแต่งภายในนะครับผมนะ ก็มา เดี๋ยวเราเริ่มจากวางรั้ว อ่า ไม่ใช่ Nether brick เอามาผิดนะครับ หยิบมาผิด เราจะเอารั้ว อ่า อันนี้ครับ ไหนวะ นี่ dark oak นะครับผม มาวางตรงนี้ครับ เพื่อเป็นแบบ คล้ายๆแบบเสาอ่ะ เออ เรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่วางไปนะครับ ชึบ อ่า จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะวางตรงนี้อีก ปึ๊บ อ่า สังเกตว่าตรงนี้ อ่า มันจะไม่ อ่า รั้วจะไม่ติดกันนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้กระจก อ่า เป็นกระจกอันนี้นะครับ นี่ นี่เป็น add-on กระจกนะครับ ซึ่งก็ผมก็จะใช้กระจกไอ้เนี่ย เพื่อให้มันติดกับรั้วนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อย ก็จะเป็น add-on กระจกแบบ อ่า ให้มันแบบ ให้มันใสๆอ่ะนะครับ เออ แต่ว่าตอนนี้ add-on ผม bug <laughs> นะครับ มันไม่ ไม่สามารถแบบติดกันแบบล้อใสได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค แล้วเราก็จะวาง อ่า ต้นไม้ตรงนี้ครับ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวขอเอาย้ายตรงนี้มาตรงนี้ละกัน โอเค แล้วก็วางบล็อกใบไม้ ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ bone meal ไปเลยครับ นี่ โอ้โห มีดอกไม้พอดี โอเค ผมกะจะเอาดอกไม้แบบมันตกแต่งซะหน่อยครับ มีดอกไม้พอดีไม่เป็นไร อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะฮะ เออ หญ้าก็ไม่ต้องให้สูงหรอก เออ แบบนี้พอนะครับ นี่เรียบร้อยก็จะสวยๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เราก็จะ นึงนะ ผมลืม slab อ่า ลืมตลอดเลยอะไรวะเนี่ย โอเคครับ เราก็จะใช้ slab อ่า กับ smooth บันไดแบบ smooth นะครับ นี่ วางแบบนี้ แล้วก็วางไป แบบนี้นะครับ เพื่อให้เป็น เออเดี๋ยวนะ ขอวางตรงนี้หน่อยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออ ก็จะดูสวยนะครับ โอเค แล้วก็ใบไม้ เดี๋ยวเราจะตกแต่งข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็จะวางยาวไปเลยนะฮะ ก็จะใครจะตกแต่งไงก็ได้ครับ เออ นี่ เออ ก็จะตกแต่งแบบนี้แหละนะครับ ก็ลงมานี่ เออ แล้วแต่เลยฮะ แล้วแต่ใครใครจะตกแต่งยังไงครับ แล้วแต่เลยนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็จะหมดแล้วนะครับ สำหรับการตกแต่งภายนอกนะครับ หรือว่าใครจะเนี่ย ไอ้ตรงที่มันว่างตรงเนี้ย ใครจะวางอะไรเพิ่มก็ได้ ดอกไม้อะไรปลูกไปได้นะครับ แต่ผมจะไม่วางแล้วกันนะ ปล่อยมันโล่งๆงี้แหละ ผมชอบนะครับ โอเค เหลือตกแต่งภายในกันครับ ก็ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม
Two thousand years later.
ชื่อโอเค ตอนนี้ผมก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เอ่อก็ไม่ได้ตกแต่งหรอกคือกลับมาบ้านเดิม <laughs> นะครับ ก็ใครจะตกแต่งยังไงก็ได้ครับ เดี๋ยวพาทัวร์พาทัวร์อ่าพาทัวร์อ่าก็ประตูประตูเข้าไปครับ ก็จะมีที่นอนตรงนี้ครับ เพราะว่าชั้นสองเรามันแคบเกินไปนอนไม่ได้ครับ ก็จะมานอนตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็มีโต๊ะอ่ามีอ่า ต้นต้นไผ่นะครับ เออ แล้วก็มีกล่องค้าอ่าแล้วก็กล่องเก็บของนะครับ บาเรลนะ แล้วก็มีปลูกต้นไม้อีกแล้วนะครับ เออ รักธรรมชาติไงแหละ แล้วก็พี่ปรุงยาครับ แล้วก็รูปภาพนะครับผม แล้วก็มีชุดกล่องครับ ในกล่องก็มีไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่เก็บแบบพวกอาวุธเฉยๆนะ แล้วก็จะเป็นอ่าเทียนนะครับ เทียนอยู่ในเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผมนะ เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็มีตัวหนังสือ เออ ตัวตรงนี้ครับจะเป็นอ่าโซนแบบห้องครัวนะ เป็นแบบมีเตาเผานะ แล้วก็มีกล่องพวกนี้ครับ อ่า แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็วางไว้เฉยๆนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยอ่ะ trapdoor นะครับ trapdoor เออ ก็สวยดีนะครับ อ่า แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนก็จะมีรูปภาพ skeleton นะครับผม แล้วก็มีเทียนอีกแล้ว <laughs> เออ แล้วก็มีตู้หนังสือแค่นี้ครับ ตรงนี้มันไม่ได้ตกแต่งอะไรมากครับ ก็มีแค่เทียนก็สว่างแล้วนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ก็ อ่า ไม่ได้วางอะไรครับ หรือใครจะวางอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ เออ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้วางอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ปล่อยโล่งๆไว้ แล้วก็มีต้นไม้แค่นี้นะครับผม ก็เป็นแค่ระเบียงเฉยๆนะ ไม่มีอะไร หรือว่าใครจะวางอะไรก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ อ่า เนี่ย เดี๋ยววางเพิ่มให้ นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา เอานี้มาเหมือนเดิมครับ แล้วก็วาง แบบนี้ไป นี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ เออ เออ มันก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะ สำหรับบ้านโมเดิร์นขนาดแบบไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ หรือว่าขนาดกลางนั่นเองครับผมนะ ก็ เออ ก็ดูสวยไหมครับ ถ้าสวยไม่สวยอะไรก็ อ่า ก็นั่นแหละ เออ ผมลืมบอกว่าวางไอ้ lantern กับบันไดตรงนี้ด้วยนะครับ อย่า <laughs> ผมลืมบอกนะ มันไม่ได้อัดคลิปนานก็งี้แหละครับ เออ มันหลงหลงลืมลืมนะ เออ ก็อย่าลืมไปวางด้วยนะ บันไดตรงสระว่ายน้ำนะ แล้วก็ไฟข้างล่างด้วยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลยครับ สำหรับบ้านโมเดิร์นของเรานะครับ ขนาดกลางนะครับผม โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย นะครับ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะผม โอเค ผมเจอใหม่คลิปหน้า ซีโอเค บ๊ายบายครับ